ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกันวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิครับ จากหลังจากเล็งมานานแล้วดูตัวเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมง มันเปิดบวก แต่ตอนนี้มันลงลบไปแล้วครับ และคงไม่ไปบวกแล้ว ผมว่าไม่ไม่ขึ้นบวกแล้ว เพราะมันร้อยกว่าจุดแล้ว มาฟังอย่างคร่าวๆนะครับ แต่สัญญาณเตือนก็คือรอบแรก รอบแรกเบาๆ แล้วก็บวกมาลบเบาๆ สรุปแล้ววันนี้ถ้าใครไม่แน่ใจดูไปก่อนก็ได้นะครับ นิเคอิเช้าที่สิบเจ็ด มาดูตัวเปิดกันก่อนครับ เปิด ศูนย์สี่หก เปิด สิบ แต้มเบิ้ลนะครับ เก้าเก้า สิบ แต้มเบิ้ล สิบ แต้มเบิ้ลนะครับ เลขเหลือจากที่แล้วที่เช้ายังไม่มาเลขบ่ายมาครบนับเช้า เลขหาย หนึ่ง สี่ ครับ เช้าหาย สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ เลขเหลือ ศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้า หนึ่ง สอง สาม นะครับ เนาะ ใครชอบเลขเหลือเราลองจดไปแล้วกันนะครับเช้านี้เล็งเล็งมามากเล็งไม่รู้จะเล็งยังไงแล้ว ยอมรับตรงๆว่างวดนี้รอบนี้ไหนๆก็รอบแรกเบาๆ ไม่รู้จะจับอะไรจริงๆครับ ไม่รู้จับอะไรจริงๆใจจริงก็ชอบท้ายศูนย์ท้ายเจ็ด นะ ถ้าลงศูนย์เจ็ดชอบ ผมจะบอกแนวนี้ศูนย์เจ็ดชอบ มาหรือเปล่าไม่รู้ว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มันจะเป็นถ้าลงลบมันจะประมาณนี้ครับ ถ้าลงลบจะจะเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ประมาณนี้ และอีกกรณีนึงคือ ที่ชอบอีกตัวนึงคือแปดท้ายแปดท้ายเก้า ท้ายเก้าท้ายแปด ถ้าลงลบนะครับ นะครับ ลบก็อยู่วนอยู่ในผมว่าน่าจะวนอยู่นี้นะ เข้าข้างตัวเองก่อน สัญญาณเตือนแรกคือสิบแต้ม โอกาสเช้านี้ปิดสิบแต้มเป็นไปได้ และเบิ้ล เบิ้ลอะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ เช้านี้ชอบเก้าครับ เจาะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า เราจะตามหวยรัฐบาล ห้าเจ็ดเก้า ติดไปนะ เผื่อจะมานะครับ สองแปด ครับ วันนี้แถมครับ สองเจ็ดเจ็ดสอง ร้อยใส่แปดครับ ครับ แนวนี้ผมชอบอยู่สามคู่นะครับ หนึ่งสอง ไม่ขอประทานโทษครับ หนึ่งเก้า สองแปด หนึ่งแปด สองเก้า นะครับ หนึ่งเก้า สองแปด สองแปด หนึ่งเก้า ห้า แล้วก็ สี่เก้า แปดเก้า สี่เก้า เก้าแปด เออ เจ็ดเก้า หกแปด หรือจะมาตามดาวโจนส์เป็นไปได้นะ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับนิเคอิเช้า พูดไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันลบ เปิดบวกมันลงลบแล้ว ซึ่งลงลบแล้วผมก็ได้แต่ร้องเพลงจะเอาอย่างใสดี <laughs> โอเคครับ ลองพิจารณาดูก่อนที่จะตามเนาะ มีหลักๆคือรอบแรกเบาๆ บวกลงลบเบาๆสรุปแล้ววันนี้ใครอยากเฝ้าดูนั่งดูเฉยก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเล่นก็หารเล่นลดลดการเล่นลงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ แล้วก็ไม่อยากได้ยินคอมเมนต์นะว่าหมดตูดตั้งแต่นิเคอิแล้ว ก็บอกให้เบาๆ เบาๆไม่ได้หมายความไม่ได้ให้เล่นนะ ให้เล่นลดการเล่นลง เข้าใจ โอเคครับ สวัสดีครับ